1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ อยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ได้รับการร้องขอนะครับ จากพระอาจารย์มหาเชา ฐานรโตนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ พร้อมด้วยญาติโยมทางจันทบุรีนะครับ ให้นำพนักงานนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ ไปเก็บผลไม้นะครับ โยมเขามีผลไม้พวกทุเรียน พวกลองกอง พวกเงาะนะครับ ที่จันทบุรีนู่นนะครับ แต่ว่าขาดนะครับ ขาดคนงานที่จะช่วยเก็บนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยปรึกษาคณะสงฆ์นะครับ ก่อนฟังพระปาฏิโมกข์นะครับ ก็เลยตกลงนะครับ รถหกล้อหนึ่งคันนะครับ แล้วก็รถตู้หนึ่งคันนะครับ มีครูบาอาจารย์เดินทางไปด้วยกันแปดรูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีสามชีวิตนะครับ แล้วก็โชเฟอร์ แล้วก็พร้อมด้วยโยมผู้ชายอีกสี่คน เหมือนผู้ชายเหรอ ผู้ชายสี่คนเนี่ย โยมผู้ชายนะครับ ที่จะไปช่วยงานนะครับ โอ้ รวมแล้วก็เยอะพอสมควรนะครับ คุณแม่เสนอนะครับ ญาติโยมจากอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ ตะเคียนทองโน่นนะครับ ให้ขอความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ ไปช่วยนำผลไม้นะครับ พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ เป็นประมุขประธานนะครับ หัวหน้านะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ แต่ว่าครูบาอาจารย์ก็เสนอนะครับ ให้พระมหาอดิศักดิ์ มีแก้วนี่นะครับ ไปถ่ายวิดีโอกิจกรรมด้วยนะครับ ก็เลยต้องเดินทางไปเด้อนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปเตรียมนะครับ ซักผ้า เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะเดินทางนะครับ บ่าย 3 โมงนะครับ จะได้เดินทางแล้วเด้อ เอ้า ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ 1 2 3 4 5 พระอาจารย์พระครูปฏิกานุเพียรนะครับ กราบลาพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่จันทบุรีนะครับ นี่นะครับ รถสองคันนะครับ รถตู้คันหนึ่งแล้วก็หกล้อคันหนึ่งนะครับ เด้อ ไปเก็บผลไม้นะครับ โยมเขาไม่มีกำลังในการเก็บนะครับ แต่ว่าต้องการถวายให้ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ได้ทิดหมูนะครับ เป็นโชเฟอร์นะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า เจ้าเป็นโชเฟอร์รถบ่ทิดหมูนี่
ครับผม
ทิดหมูนี่นะครับ เป็นโชเฟอร์ขับรถนะครับ สงสัยจะไปรอนแรมค้างคืนอยู่ที่จันทบุรี 1 อาทิตย์นะครับ เด้อนะครับ ในรถหกล้อนะครับ พ่อชัยนะครับ เป็นคนขับให้นะครับ ว่าจะออกตั้งแต่บ่าย 3 นะครับ แต่ว่าบ่าย 3 ไปเรื่อยๆ นะครับ ตั้งแต่บ่าย 3 ตรงไปจนถึงบ่าย 3:45 นะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ นำหมอนไปฝากญาติโยมทางตะเคียนทองด้วยนะครับ ว่าสิไปยุ่นแล้ว มาถ่ายวิดีโอก่อน นะครับ เด้อรอความพร้อมก่อนนะครับนี่ นำมหาแมวนะครับมหาใหม่ไปฉลองด้วยนะครับนี่ ผู้สอบได้ใหม่ๆนะครับเด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ จะได้เดินทางแล้วนะครับ1 2 3 4 5เพิ่งจะลงรถมานะครับนี่นะครับถ่ายใกล้ๆนะครับ <laughs> เด้อนะครับพระอาจารย์มหาชาวธานรโตนะครับ ประมุขประธานสงฆ์ที่นี่นะครับเด้อสาธุอนุโมทนามาถึงเลยเด้อครูบาอาจารย์วัดบ้านโกบอนะครับไม่ถ่ายใกล้เด้อนะครับบรรยากาศมันดีเกินไปนะครับ <laughs> เพิ่งจะลงรถนะครับเด้อ นี่ครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับทิศหมูนะครับนี่นำพาครูบาอาจารย์ถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ พ่อชัยนะครับนี่นะครับ เด้อมาถึงแล้วเด้อนะครับ ก่อนอื่นก็ดูต้นทุเรียนก่อนนะครับ โอ้สงสัยจะมาสายเกินไปนะครับเนี่ย มาป่าทุเรียนเลยนะครับ มีแต่ต้นทุเรียนนะครับแต่ว่าลูกมันไม่ค่อยมีนะครับ เด้อ ดูบรรยากาศนะครับเนี่ย เป็นที่ นะครับมันไม่เคยมาสักครั้งนะครับเนี่ย ญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านกบอนะครับอุ่นใจได้เด้อพระอาจารย์พระครูนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับแม่ค้าแม่ชีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทิดหมูนะครับเป็นผู้นำ รถตู้นี่นะครับเพิ่งจะมาถึงนะครับนี่ <laughs> แล้วก็ พ่อชัยนะครับ นำรถหกล้อนะครับมาถึงโดยความปลอดภัยนะครับนี่ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ วันนี้นะครับคุณแม่เสนอนะครับนี่นะครับจะนำพา ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อพร้อมด้วยครูบาอาจารย์นะครับไปที่สวน ของคุณโยมนะครับเพื่อจะได้เก็บผลไม้นะครับ นำไปถวายคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับแต่ว่าด้วยพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ของคุณโยมไม่มากนะครับก็เลย ขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับมาออกพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับเก็บผลไม้ด้วยกันนี่คัดแต่พละกำลังมากๆทั้งนั้นนะครับมา นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ <laughs> ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับมาทุกคนเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับ
พ่อใหญ่บัน
พ่อใหญ่บันนะครับเนี่ย <laughs> โยมแม่พินนะครับนี่นะครับนี่กำลังมากสุดนะครับพ่อใหญ่จันดีนะครับไม่ผู้ต่อไปนี่ซื้อวังไหนขึ้นบ้านฮื้อเรื่องมาได้บ้านนี่ พ่อใหญ่เติมพ่อใหญ่วิ่งนะครับหนุ่มรูปหล่อสุดนะครับพ่อใหญ่วิ่งนะครับ หนุ่มที่สุดในทีมงานนะครับหลังจากฉันภัตตาหารเช้านะครับโยมก็รับ พระอาจารย์พระครูบอกว่าหนุ่มสุดนะครับนี่ เด้อนะครับ เหรอ ไปเก็บหอดเวียงจันทน์หมู่นี้เตีย โอ้ย
ได้ยินว่าเวียงจันทน์นุ่งเสียขึ้นรถปั๊บ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับ เด้อญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อก็เอาใจช่วยนะครับไม่รู้พกยาดมมาด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อวันนี้นะครับคงเป็นงานใหญ่นะครับ กับผมอาตมาภาพนี่ไม่เคยนะครับคงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เด้อถามอาจารย์พระครูก็เป็นคนจันทบุรีนะครับแต่ว่าไปลงเรือส่วนมากนะครับ <laughs> อยู่ที่สวนแค่ปีเดียวนะครับ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
นี่ไหนผมจะวิ่งนี่
1 2 3 4 5บ้านคุณโยมน้ำอบนะครับนี่นะครับเนี่ย โอ้วันนี้มาถึงบ้านเลยนะครับเนี่ย โอ้นี่นะครับบ้านคุณโยมน้ำอบนะครับเจ้าของบ้านนะครับเนี่ย เด้อ เจ้าของสวนทุเรียนสวน ลองกองสวนเงาะนะครับ ที่จะพา ครูบาอาจารย์มาเก็บอยู่ตรงนี้นะครับนี่เพิ่งจะลงรถนะครับ โอ้อาจารย์จักรินก็มาเก็บแป้งนี้บ่ เด้อ นี่นะครับบ้านเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยนะครับนี่มันมีบันไดขึ้นด้วยนะครับนี่ สาธุสาธุ บ้านอยู่กลางสวนเลยนะครับ มีภูเขาอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีเลยนะครับ แต่ได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่ายุงเยอะนะครับ นี่นะครับอาจารย์พระครูปฏิการนุเพียรพร้อมด้วยทีมงานนะครับ คุ้มวัดบ้านเกาบอทั้งครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมนะครับจะมาช่วยกันเก็บผลไม้นะครับ เพื่อนำไปถวายที่วัดบ้านเกาบอนะครับ ลงรถมาใหม่ๆนี่ชอบถ่ายรูปนะครับแต่พอนานไปมันจะหมดแรงนะครับ <laughs> มันจะถ่ายไม่ได้ เด้อนะครับ พ่อชัยนะครับโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับแม่บ้านอุ่นใจได้เด้อนะครับ ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ <laughs> แม่บ้านอุ่นใจได้เด้อมาถึงแล้วนะครับเนี่ย ต้นไหนสูงๆจะให้ขึ้นต้นไม้ต้นนั้นนะครับเนี่ย หนุ่มกว่าเพื่อนนะครับที่มาด้วยกันนะครับ
ผมไปพักผ่อนครับเดี๋ยว แมน
นี่นะครับนี่ญาติโยมที่มาด้วยกันแม่ขาวแม่ชีนะครับ
ให้โชเฟอร์พักผ่อน
บ่เพิ่นเตรียมบ้านไว้แม่บ้านแม่เสนอบ่ ไป โอ้ยสินอนหลับบ่เนาะเนาะว่าซั่น
อยู่พุ่นสินี่มองไหนแต่ว่า
เนาะ
อยู่นี่บ่รับอยู่พุ่นก็สิรับซั่นบ่
<laughs>
นี่เอาเปมาเจอนอนห้อง
นอนก็สิได้เอียกนึงหั่นละบานก็สิเบิ่งหมู่คือเก่าล่ะ เด้อนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ที่ ถิ่นฐานบ้านเกิดไม่แบบนี้นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะตื่นเต้นกับสถานที่นะครับ แม่ชีแม่ขาวมาเตรียมภัตตาหารนะครับถวายพระนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับเป็นพละกำลังเรี่ยวแรงที่จะมาเก็บผลไม้นะครับ เด้อ บ้านแม่น้ำอบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนบ้านหลังนี้นะครับแม่ คุณแม่เสนอนะครับนี่ สองบ้านด้วยกันนะครับนี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับแม่เสนอนะครับนี่ เด้อ
เดี๋ยวเอาเพลงนิมนต์ไปฉันที่บ้าน
สาธุอนุโมทนา ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนี่เนาะ
ยังอ่ะยัง
8 โมงกว่าๆเนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวให้น้าอบส่งขึ้นไปบนเขา
นะครับ พระอาทิตย์เพิ่งจะข้ามภูเขามานะครับ มีภูเขาอยู่ด้านหน้านี่นะครับ เด้อนะครับแม่ชีก็คัดแต่แม่ชีหนุ่มทั้งนั้นนะครับมานะครับ <laughs> หนุ่มสุด <laughs> นะครับ มองพระอาทิตย์เพิ่งจะข้ามภูเขาขึ้นมานะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับ นี่นะครับโยมผู้ชายก็คัดแต่หนุ่มที่สุดของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับมานะครับ <laughs> ไปไปยังยังยัง